ปะทัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อวิตากวิจารมาตาธัมมาอวิตากาวิจาราธัมมาเม
ว่าตามนะ นามรูปังอนิจจัง
อยู่รอแป๊บก็ได้ เมื่อวานคือตามไปโรงพยาบาล
ตามไปครับตามไปโรงพยาบาลคือเห็นแกนอนทิ้งแกไว้อยู่ตรงที่รอคัดกรองผู้
ครับ
ที่จอดรถเลยอะ
ป่วย ที่จอดรถชั้นข้างล่างครับที่เขาตรวจโควิด
อยู่บนเตียงคนเดียวโดดๆไม่มีใครมาดูเลย
แล้วเราได้ถามได้
ถามคุณหมอว่าต้องรอเอกสารให้ครบ ครับผมรอญาติ
อืม
ครับผมทีนี้ผมก็เข้าใจแต่ว่ามันน่าจะทำอะไร
ครับ
ที่ดีกว่านี้ไม่ใช่ว่าปล่อยคนไข้ทำอย่างนั้น แล้วก็ผมก็บอกว่า
แล้ว
คนไข้ไม่ไหวแล้วนะครับว่าควรจะนอนที่โรงพยาบาลนะเขาบอกว่า ยังไม่ร้ายแรงพอที่จะต้องนอนที่โรงพยาบาลครับ
ให้กลับมารักษาเอง
ให้กลับรักษาเองแล้วก็ให้ยามากิน
แล้วได้หลังจากนั้นแล้วมีการพูดคุยหรือว่าขอให้เขารับ
ขอครับขอ
เนี่ยค่ะเป็นคนขอ
อืม
เขาบอกว่ามันยังอะไรนะตัวเองเพราะว่ายังไม่ลงปอด
ร้อง เขาบอกว่าเขามันมีหมอเวรอยู่คนหนึ่งที่ว่าเขาไม่รับเขาบอกทางโรงพยาบาลจะรับเคสหนักๆเคสที่อาการหนักๆเลยเขาบอกว่าของพ่อคืออาการไม่เป็นอะไรปกติให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้วหนูก็ยังบอกว่าที่บ้านคือมีผู้ป่วยติดโควิดแล้วเป็นชุมชนหลายอยู่หลายคนซึ่งมันไม่ดีที่สำหรับพ่อกลับไปเขาบอกว่าถ้าเกิดครั้งนั้นเขาบอกว่าแม่คงไปเป็นเชื้อตัวเดียวกับของพ่อเขาบอกให้อยู่รักษาด้วยกันได้พยาบาลคนนั้นยังพูดแบบนี้เลยค่ะ ว่าให้อยู่กับคนที่ติดโควิด เขาบอกว่าที่ทางโรงพยาบาลรับไม่ได้จริงๆเขาบอกต้องเป็นเคสหนักๆถึงจะให้อยู่ เขาพูดมาแบบนี้ค่ะ
แล้วตอนนั้นเราได้ถามเหตุผลถามอะไรไหมครับ
เขาบอกว่าที่โรงพยาบาลมันคือคนเยอะคนเต็มตอนนี้มันเหมือนเป็นโรคประจำอำเภอประจำจังหวัดไปแล้วเขาบอก
คนเยอะคนเต็มครับ แต่ถ้าเกิดจะอยู่ก็คือต้องจ่ายค่าห้องเองทำนองนั้น
เขาพูดว่าถ้าเกิดอยู่ก็คือต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล1,500คืนละ1,500
ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลคืนละ1,500
ใช่ ถ้าเกิดจะให้นอนเขาบอกต้องจ่าย1,500
อืม
เขาพูดมาแบบนี้
แล้วหลังจากนั้นเราทำไงต่ออะครับ
หนูก็ถามว่าถ้า
ก็หาผมก็ติดต่อผู้ใหญ่หน่อยให้พาส่งที่บ้านครับผม แล้วก็
กลับมาบ้านแล้วกลับมา
ตอนแรกก็กลับมาก็ปกตินะครับผมก็กินข้าวได้แต่ว่า ปกติของผมก็คือว่าแค่ลืมตาพริบตาได้เพราะว่าเมื่อก่อนแกยังพอช่วยเหลือตัวเองได้แต่ว่าแก ไม่ได้เลย
แล้ววันนี้คือ เราวันนี้แกทรุดตอนกี่โมงอะครับ
ช่วงเที่ยงอะค่ะเห็นแม่บอกว่าอาเจียนออกมาเป็นเลือด
ช่วงที่แม่ทักมาบอกว่าไม่มี รถที่จะ นำไปส่งที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับผม
โรงพยาบาล เขาบอกว่าอาเจียนเป็นเลือดจะช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
อืม คือเราติดใจโรงพยาบาล
ใช่ค่ะหนูติดใจมากเลย
ใช่ทำ ไมถึงไม่ให้นอนเพราะผมก็รู้ว่าพ่อมันไม่ไหวแล้ว
ถ้าเกิดเขาบอกว่าเป็นอาการแค่ปกติไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงให้กลับบ้านทำไมกลับมาถึงบ้านถึงทรุดลงทรุดลง
ซบขนาดนั้นใช่ไหมอย่างน้อยก็เป็นอาทิตย์ใช่ไหมอันนี้มันปุ๊บปั๊บ
ใช่ค่ะ กลับมาจากโรงพยาบาลก็เป็นเลยอาการหนักเลยค่ะ หนูติดใจที่โรงพยาบาลแล้วหนูก็อยากจะไปถามเขาด้วย
ว่าหนักแค่ไหนถึงต้องนอนครับที่ผมข้องใจตรงเนี้ย